สวัสดีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาเจอกันในการทำดอกไม้นะคะ วันนี้เสียงปกติก็เสียงแหบอยู่แล้ว วันนี้ก็เสียงแหบลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ดอกไม้ตัวนี้นะคะ วันนี้ที่เราจะมาทำกันเนาะ ก็คือจะมีไหมนะคะ ละมุนเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสาม เหมือนกับสีออกจะสีเลือดนกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยี่สิบแปด แล้วก็ชมพูสุดเหลือน้อยนะคะ ก็เลยไม่มีเบอร์มาให้ดูนะ ก็เป็นละมุนทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากใช้สีเลือดนกก่อนนะคะ วันนี้ต้องใช้เม็ดมุกด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเริ่มจากสีเลือดนกตัวนี้นะคะ ขึ้นทนด้วยก้นหอยนะคะ จะเป็นดอกแบบตูมๆนะคะ หลายคนก็น่าจะถักได้แล้วเนาะ เพราะว่าดอกตูมนี้ส่วนมากทุกคนก็น่าจะถักได้กันอยู่ แต่ก็ทำคลิปทิ้งไว้นะคะ เผื่อว่ามีบางคนที่ยัง ยัง ยังถักไม่ได้อยู่เนาะ ปกติส่วนมากก็จะใช้ อ่า ไหมพรมนะคะ เพราะมันจะตูมเยอะ มันจะบูมออกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นละมุนนะคะ สูตรใช้นะ โอเคนะคะ อ่า ขึ้นก้นหอยเลยค่ะ ขึ้น สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ สิบแปด หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ อ่ะ เริ่มนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง วันนี้อยู่ในสวนนะคะ ชอบธรรมชาติ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ ทั้งหมดให้ได้ สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็รูดเลย อ่ะ โอเค เมื่อรูดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เวลาสูจะต่อไหมนะคะ สูจะใช้วิธีโดย เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ ก็คือดึงเส้นนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ วิธีต่อไหม ทีนี้เอาอีกสีหนึ่งที่จะใช้เนี่ยนะคะ ดึงมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็ ต่อ แถวที่หนึ่งนะคะ ก็คือเข้ามาตรงนี้เลย แล้วทีนี้ก็ รวบสองเส้นนะคะ ให้มันอยู่ใน เดี๋ยวเราจะได้ไม่ต้องมาสอดอีกนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่นะคะ ขึ้นโซ่สี่ แล้วก็ สอง เอฟ ลงในช่อง ลงใน X ที่หนึ่งนะคะ สอง เอฟ นะคะ ไม่ ไม่รวบหัวเข็มนะคะ สอง เอฟ อย่างนี้นะคะ ปล่อยเอาไว้นะคะ ก็คือปล่อยหัวนะคะ อย่างนี้นะคะ ปล่อยหัวไว้อย่างนี้เลยนะคะ ช่องละ สอง เอฟ อ้าว ทีนี้ X ถัดไปเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะคะ เมื่อได้ สี่ เอฟ อย่างนี้นะคะ ผมไม่รู้เขาเรียกภาษาถักว่ายังไงเหมือนกันนะคะ ช้าๆ ดูชัดๆนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่สี่ แล้วก็ลงในช่องถัดไปนะคะ เสร็จไปหนึ่งนะคะ เราทำทั้งหมดหกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อ้าว เว้นหัวไว้นะคะ อย่ารูดนะคะ อย่าเพิ่งรวบ ไว้ค่อยรวบเวลาที่ครบ สี่ เอฟ นะคะ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ สอง สาม สี่ ถ้าเรายิ่งเพิ่ม F เข้าไปนะคะ มันก็จะยิ่งตูมนะคะ แต่ถ้ามากเกินมันก็ไม่สวย หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมนะคะ เว้นไว้เลยนะคะ อย่าเพิ่งรวบ นะคะ อ่า รวบ เวลารวบครั้งแรกให้เหลือสองนะคะ แล้วก็รวบ สอง สาม สี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ง่ายนะคะ นี้แป๊บเดียว พยายามดึงนิดนึงนะคะ จะได้ขึ้นมาเท่าๆกัน สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลีบสุดท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปักลงไปเลย เรียบร้อยนะคะ ตัดเลยค่ะ ทีนี้เรามาตัดตรงนี้ออกนิดนึงนะคะ ถ้ารูตรงนี้มันมันใหญ่ไปนะคะ ให้รูดนะคะ ดึงเข้ามาได้อีกนะคะ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลย ทีนี้ตัวนี้เราก็ต้องมาเก็บนะคะ อ่า ทีนี้พลิกงานกลับมานะคะ ทีนี้ก็เริ่มดัดเข้า ให้ดอกมันตูมออกมาเลยค่ะ อย่างนี้นะ เราก็จะได้ดอกตูมนะคะ จัดเลย นี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาตักใบกันเลยนะคะ ใบเราใช้สีเขียวนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้น สิบสองเอ็กซ์ เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง X ในช่องแรกเลยนะคะ ช่องช่องถัดมานะคะ T ในช่องต่อไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ F นะคะ หนึ่ง F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F อ่า เจ็ด F นะคะ แล้วก็ T นะคะ X ทีนี้สุจะเพิ่มโซ่หนึ่งโซ่นะคะ แล้วอันนี้แล้วแต่นะคะ อันนี้ด้วยความเป็นส่วนตัว แล้วก็ X นะคะ ในช่องแรก ในนี้ก็ T นะคะ T ทีนี้ก็ F สอง F สาม F สี่ F ห้า F หก F เจ็ด F แล้วก็ T นี่ก็ X นะคะ โอเค ตัดนะคะ อันนี้ทำสองอันนะคะ จะแบบติดใบสองอันอย่างนี้นะคะ ทำสองชิ้นงานนะ ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะสองชิ้นงานนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาติดกาวนะคะ มีเม็ดเจ้านี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดกาวให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาติดตัวเม็ดมุกก่อนนะคะ ใส่กาวรอบๆนะคะ แล้วก็ ติดเข้าไปเลย อย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ หนึ่งชิ้นงานนะคะ ดอกละห้าบาทถึงเจ็ดบาท แล้วแต่คนขายนะคะ ถ้าคิดว่าของที่เราทำเนี่ย อยากตั้งให้มันดูแพง ดูมีราคานะคะ ก็แล้วแต่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ขายเจ็ดบาทนะคะ เพราะว่ามันมีใบด้วย เจ็ดบาท แปดบาทนะคะ บางคนขายสิบห้ายังมีเลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ใบนี้จะสามารถใช้เขียวขี้ม้าก็สวยนะคะ เขียวขี้ม้าก็สวยเหมือนกัน เขียวนี้ก็สวยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ